ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ครับป้าดาไปไหนนุ่น ไปไหนป้าดาป้าดาไปไหนโอ้โหไปแล้ว ป้าดาบอกว่าวันนี้นัดกับหมอ หมอนัดนะคะไปหาหมอแล้วเด้อป้าดานะ เดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าเอาค่าขนมมาให้มินน้อยนะคะพอดีมี เอฟ ซี นะคะ ฝากให้มินน้อยนะคะก็คือพี่ทนายศักรินกับทนายนงนะคะให้ค่าขนมมินน้อย คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผ่านไลฟ์สดมานะคะ นะไม่รู้มินน้อยตื่นหรือยังเนาะนะคะ
เดี๋ยว
อ่ะนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ มีความสงสัยนะว่าจิโกกลับไปขอนแก่นนะ
<laughs>
วันนี้เราก็ได้เจอตัวแล้วนะ
กลับขอนแก่นใช่ไหมแล้วก็เลยถามหาแม่แม่
<coughs> เขาบอกว่า
ไม่ไม่
จิโกหายไปอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังจากปากจิโกว่าทำไมจิโกหายไป
ครับเมื่อเมื่อวานเนาะตื่นมา
ไหนน้ำพริกนี่นะ
ยังไงนี่ต้องหม้อกลาง
ทำได้คลิปหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครอยู่ลุงก็ไม่อยู่ แล้วก็รู้สึกปวดหัวหน่อยๆครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นไปตากน้ำฝนเล่นน้ำฝนมากับเด็กเลย <laughs> ตกมา
เอาแล้ว
ตกมาเมื่อวานปวดหัวหน่อยเหมือนเหมือนจะไม่สบายนะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ค่ะ
ก็เลยบอกป้าว่า ถ้าไม่มีอะไรผมขอกินยานอนพักผ่อนก่อนนะครับป้าบอกโอเคโอเคไปไป
อืม
ไม่ได้บอกใครเลย
ค่ะ อ่ะนี่ก็เป็นสาเหตุที่เอฟ
ประมาณนี้ครับ
ซี ไม่เห็นจิโกนะไม่สบาย
<laughs>
นะเป็นหวัดนะเดี๋ยวน้องทานข้าวเสร็จแล้วก็ วันนี้ลุงป้าก็ไปส่งเรียนนะจะทำธุระนิดหน่อย
อืมเอาป้าไป
จิโกก็พักผ่อนเด้อ
ป้าไปด้วยเหรอครับ
ไปด้วย
เอาอีกละ ป้าก็ไปด้วย
จ้ะ
อืม
จิโกก็กินยาพักผ่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมีงานมีอะไรก็จะได้ลุย
ครับผม
อ่าเอาร่างกายไว้ก่อนเนาะอ่ะให้จิโกทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะจ้ะ
ตั้งยังไงไม่รู้
แม่ครัวบอกว่าขอความร่วมมือช่วยด่วน เพราะว่ามีแต่ใครใครก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาลองความสามารถของเราดูบ้าง
ก็เลยเป็น
ว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าทำไมสาเหตุมาอะไรกะละมังอยู่ในหม้อ
ย่าล้างแล้วก็ย่าเอาวางไว้แล้วมันติดเลย
<laughs> นะ ย่าบอกว่าเอากะละมังไว้ในหม้อนะ เอสเอ็นก็
ผมเอาผมเอาลูกหมูตักให้ไหม
<laughs> ยังไงดีวะ เอฟ ซี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายละ ออกทีเถอะว้ายละ โอ้โหย่าเอ้ย
อ๋อไปลงลักษณะนั้นเลยเหรอ
โอ้โหมันเข้าไปเลยจิโก มันพอดีเลยไง อือหือ เอฟซี
พี่แอนกำลังพยายามแกะหม้ออยู่
โอ้โห เอฟ ซี เอ้ย ถ้าใครเอาออกได้นี่ อืม
ออกได้ให้เท่าไหร่พี่แอนออกได้ให้ ออกได้ให้กาแฟแก้วหนึ่ง
โอ้โห พี่โก อืม เดี๋ยวจะทำไงดี เอฟ ซี มันต้อง มันต้องใช้หัวหมอแล้ว
ลองดู เข้าไป ไปสระผมก็ไม่ได้สระผมยาว
โอ้โห บี เอฟ ซี มันเข้าไปอยู่แบบกลมเดียวกันเลยเป๊ะ
ได้ไหมพี่แอน พี่แอนสู้ๆนะ
โอ้โห จิโก มา
เดี๋ยวดูกินข้าวก่อน
โอ้โหจิโก
เดี๋ยวจะลองดู
เอฟ ซี กราบละ
ถ้าผมเอาถ้าผมเอาออกตอนเนี้ยมันจะไม่ครบแปดนาทีไง
เออ ยิ่งทำแล้วมันยิ่งเข้าไปลึกเลยเนี่ย เอฟ ซี มันแน่นเลยพี่น้องเอ๋ยดู เดี๋ยวเรารอจิโกมาท้าพิสูจน์ในการเอาออกนะ ใครจะเป็นผู้ท้า อ่า เดี๋ยวเรารอก่อนนะ เอฟ ซี เรารอลุ้นเรารอ นี่จิโกมาดูเอาเอง
อืม มันเข้าไปได้ไง
<laughs>
ย่าที่เอาใส่เข้าไปนะนี่สองสองสองชั้น พอดีเลยย่าหม้อนึ่งเนาะ
โอ้โห ดู เดี๋ยวเราจะมาลองท้าพิสูจน์นะจิโกนะ จิโกกินข้าวก่อนนะจิโกว่าอะไรนะ
ซื้อหม้อใหม่
ซื้อหม้อใหม่นะ โอ้
อะไรสด
อ่า
เราเอาลง
กำลังต้มผักเน่านะ
เราจะมาดูนะว่าเราจะเอาออกได้หรือเปล่าพี่แอน
กลิ่นหอมโชยฮะ เตะจมูกเลยพี่น้อง ได้แล้ว แอดแอนยอมแพ้
ท่านไหนท่านไหนรู้ว่าจะทำยังไงบอกหน่อยจ้า
แอดแอนยอมแพ้แล้วพี่น้อง นั่น
ไม่เอาทำ
ทำเราไม่ออกเหรอ
จิโกโมโหใครมาเนี่ย
อ๋อมันมันบีบมัน
อืม เอา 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 เออ เอา ไม่รู้ไปโหวตใครมา
โอ้โห
เอ๊ะ โอ้ย จิโกจะยอมแพ้ไหมจิโกจะยอมแพ้
ย่าทำไมใส่ไปพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
มันพอดีมันพอดีเลย
หรือเปล่า
พอดีแล้วมันมีน้ำด้วยนะ
ถ้า เออมันมีน้ำถ้าเราเวลาถ้าเรานึ่งแล้วมันข้างล่างมันก็จะไหม้
เออ อืม
ครับ
แล้วเราก็เลยใช้ไม่ได้เลย มันทำไมมันพอดีขนาดนี้เลย เอาลงไปแล้วมันใส่เปี้ยเลย
เปี้ยเลยเนาะ
อืม
อืมอ่ะจิโกจะยอมแพ้ไหมจิโกจะยอมแพ้ไหม
เอานี่
ไม่ไม่
ถ้าถ้าข้าวออกไม่ได้เนี่ยผม
ให้ย่าไปซื้อมา
อย่าไปซื้อใหม่ <laughs> อืม
ซึ่งป้า
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะฮะ เพราะว่ามันเข้าพอดีเป๊ะเลยนะคะมันเสมอกันด้วยกับหม้อนึ่งนะคะ
อืม
เออถาดเป็นถาดน้อยๆนะคะ เมื่อกี้ใช้มีดแคะก็ไม่ออกนะ เรามาดูจิโกนะคะ
เออเออได้ได้
โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้แล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ย
เออเออเออ
ออกไหม
เฮ้ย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 
ออกมันตีแล้ว
เฮ้ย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 จิโกโอ้ยเฮ้ยเออเอ้ย
โอ้โห ออกจน
เอ้ย ย่าย่าไปข้าเฟรมย่าไปข้าเฟรม
โอ้โหยังไง
ย่าไปข้าเฟรมเร็วเร็วโอ้โห
มาย่ามาข้ามหม้อแล้ว
โอ้ยย่าเร็ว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 โอ
ใช้ความรุนแรงไม่ออกนะ
้ โอ้โห
โอ้ยพี่โกสุดยอด
สุดยอด จิโกสุดยอดเลย
เป็นไง เป็นไงย่า
ย่าทำย่าทำเป็นเป็นอาทิตย์แล้วมันก็ไม่ออก
โอ้ ยอมแพ้จิโกเลย
เป็นอาทิตย์เลยเหรอนี่
อื ม
เอาเอาใส่ใหม่ลองอีกรอบนึง
ไม่
เอ้ย
<laughs> ไม่ใส่แล้ว
พอแล้ว โอ้โห โอ้โห
อ่าสวนะคะโอ้ย
สุด
เอาจนได้เนาะ
ขอบคุณโกมากๆสุดยอด
ยอดสุดยอด
โอ้ยเกือบเสียค่าหม้อละ
เออ โอ้โห
เออ
จิโกทำยังไงเมื่อกี้
เอาเอานิ้ว
ทำยังไง
เอานิ้วดึงออกเนี่ยครับ
อ่างกลางกลางหม้อไง
อ๋อ
ไม่ดึงขอบขอบมันออกครับ
โอ้
โอ้ยเหงื่อออกเลยไม่ไหวแล้วพักผ่อนดีกว่า
วิศวะญี่ปุ่น สามารถเอาออกได้ครับพี่น้องโอ้โหกรีดลั่นเลยย่าชิดีใจไม่ต้องเสียเงิน
ได้ค่าหม้อจากย่าชีนะ
นะ โอ้โหย่าชิเลี้ยงอะไรจิโกเนาะย่าชินี่ แกงผักเน่า โอ้โห ย่าใจหายนึกว่าจะได้ซื้อใหม่แล้วเมื่อกี้ โอ้โหพี่น้องอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี